สวัสดีค่ะ จากเพจดอกบุญเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำที่แบ่งริบบิ้นจากฟิวเจอร์บอร์ดกัน หน้าตาแบบนี้นะคะ มีบางคนถามมาว่าทำไมทำที่แบ่งใช้เองแล้วริบบิ้นแบ่งแล้วถึงขนาดไม่เท่ากันบ้าง เอ่อ แบ่งแล้ว ตอนที่ตัดเนี่ยปีนออกจากรางบ้าง วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำกัน นะคะ เริ่มจากตัวฐาน ตัวฐานนะคะ ความกว้างของมันเนี่ย วันนี้เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความกว้างของมันคือ สามจุดสอง เซนนะคะ ความยาวอยู่ที่ ห้า เซนนะคะ ชิ้นต่อไปคือชิ้นตัวขอบ ชิ้นตัวขอบมันความยาวเท่ากับฐาน ส่วนความกว้างในหนึ่งเซนนะคะ ชิ้นประกบบนนะคะ จะอยู่อย่างนี้ ชิ้นประกบบนเนี่ย เราจะใช้ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งนะคะ ส่วนความยาวเท่ากับตัวฐาน แบบนี้นะคะ ชิ้นต่อมาชิ้นนี้นะคะ เป็นชิ้นล็อกริบบิ้น เอ่อ เราจะใช้ความกว้างเท่ากับ ความกว้างของริบบิ้น แล้วแต่ใช้ขนาดไหน วันนี้ใช้เบอร์สอง ก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง เซนนะคะ ส่วนความยาวจะเท่ากับตัวล็อกริบบิ้นด้านบนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากการ ใช้กาวสองหน้าแบบบางนะคะ ติดที่ฐาน ของริบบิ้น แบบนี้นะคะ นี่ นะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง นะคะ หลังจากนั้น ตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ อืม นี่ชิ้นหนึ่งนะคะ โอเค ทีนี้ พอเสร็จแล้วเนี่ย นะคะ ติดไปที่ ขอบ ที่เราใช้กาวสองหน้าเนี่ย เพราะเวลาที่เราใส่ริบบิ้นเข้าไป ริบบิ้นจะไม่เข้าไปในร่อง แบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่ง เราใช้ริบบิ้นวัดเป็นขนาดของนี่ก็ได้นะคะ แล้วก็แปะ ลงไป ให้ริบบิ้นเคลื่อนไหวได้นะคะ อ่า ลักษณะนี้ เสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไป เราจะบีบชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ บีบลงมาลักษณะนี้ ให้มัน พับลงนิดนึงนะคะ หลังจากนั้น วัดตามช่องที่เราจะแบ่ง วันนี้เราจะทำริบบิ้นเบอร์สองแบ่งครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราวัด เราก็จะแบ่งครึ่ง เขานะคะ แบบนี้นะคะ ตัด ตัดด้านนี้นะคะ โดยที่ ยังไม่ถึงสุดด้านนี้ นะคะ ลักษณะนี้ ระวังมือด้วยนะคะ อือฮึ เราก็จะได้ อ่ะมันจะเปิดออกลักษณะนี้นะคะ อ่าดูกันชัดๆนะคะ ด้านนี้ยังไม่ขาด อ่ะ นี่นะคะ มันจะเปิดได้ลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ เราก็ติดกาว นะคะ วัดให้อยู่ประมาณตรงกลาง ของชิ้นนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ากาวร้อน หรือถ้าเราไม่มีเราใช้กาวตาช้างที่ซื้อจากเซเว่นก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็ติด ติดลงไปตรงกลาง นี่ค่ะลักษณะนี้นะคะ ติดลงไปตรงกลาง จากนั้นเราก็ใช้วัสดุ อุปกรณ์ที่หาซื้อยากมาก ไม้หนีบผ้านะคะ หนีบไป อืม โอเค หนีบไม่ได้ไม่เป็นไร หนีบอันเดียวก็ได้ นี่นะคะ หนีบไว้ลักษณะนี้ ทิ้งเอาไว้จนแห้ง นะคะ ซึ่งเราทำไว้แล้ว เป็นแบบนี้นะคะ ไม่หลุด จากนั้น พอ กาวมันอาจจะทำให้รอยบากของเราติดกัน เราใช้คัตเตอร์เจาะลงไปนิดนึงนะคะ อย่าให้เจาะถึงทะลุถึงด้านนี้ สังเกตนะคะ ด้านนี้ไม่มีรอย เห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้ เราก็ มาวัดตัวฐานที่เราทำเอาไว้ วัดให้ได้ครึ่งหนึ่งนะคะ เจาะลงไปนิดนึง เหมือนเดิมนะคะ ไม่ทะลุถึงด้านล่างนะคะ ทีนี้ก็มาถึงคิวของใบมีด ใบมีด เราใช้ใบมีดคัตเตอร์แบบใหญ่นะคะ แล้วก็มาหัก หักเอาให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่เราใช้ใบมีดคัตเตอร์เพราะว่าหนึ่ง ข้อแรกนะคะ มันบาดมือยาก ถ้าเราใช้ใบมีดโกนเนี่ย ด้วยความบางของมันเนี่ย เวลาที่เราไถริบบิ้นเข้าไปเนี่ย มันอาจจะบาดมือเราได้นะคะ เราก็ เสียบลงไปลักษณะนี้ นี่นะคะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะอ่า เราก็ถอดมันออก พอได้ขนาดแล้วถอดมันออก เอาริบบิ้นอันนี้ เสียบเข้าไปในร่องที่เราตัดไว้ อันนี้ระวังมือนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เอาด้านปลายแหลมออกด้านนอกฝั่งนี้นะคะ ลักษณะนี้เห็นไหมคะ นี่คือรอยปากของเรา เสียบเข้าไป สวนทางเข้าไป ดึงให้ไปให้ คมของใบมีดเนี่ยอยู่ลึกเข้าไปจากตัวฟิวเจอร์บอร์ด นะคะ อาจจะใช้เครื่องมือช่วยนิดนึง อืม อ่ะ ได้ละ แบบนี้นะคะ มันจะเป็นเสากระโดงแบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ตั้งอยู่ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาประกอบร่างกัน นี่นะคะ จะส่งนิดหน่อย นี่นะคะ ประกอบร่างกันลักษณะนี้ พอเราเสียบทุกอย่างเข้าด้วยกันเนี่ย สังเกตนะคะ ว่า ใบมีดจะอยู่ลักษณะนี้ นะคะ ติดกาวค่ะ กาวเข้าไปสองข้าง นะคะ เสร็จปุ๊บก็ ไม้หนีบหนีบไว้สองข้างเลย นะคะ สองข้างลักษณะนี้ ทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะคะ อ่ะเรามีตัวที่ทำเสร็จแล้วนะคะเป็นตัวนี้ เอ่อไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่าแต่ เดี๋ยวนะคะ อยากจะให้ดูว่า มันมี ใบมีดอยู่ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาลองตัดดู นะคะ ใส่ริบบิ้นเข้าไปในรางแบบนี้ เราก็จะได้ริบบิ้นออกมา ทีนี้ต่อให้ ริบบิ้นเนี่ยมันจะพับอยู่ลักษณะไหนนะคะ สมมติว่ามันม้ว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 นอยู่แบบนี้ พอมันรูดเข้ามาในราง มันจะถูกดีดกลับออกมา ตามล็อกรางของมัน ขนาดจะเท่ากันหมดทั้งเส้นนะคะ ต่อให้เรารูดเร็วแค่ไหน ก็จะยังคงความเท่ากันเสมอ เพราะว่าเรามีตัวล็อกริบบิ้นลักษณะนี้อยู่นะคะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ลองเอาไปทำดู ส่วนริบบิ้นไม้ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนจากฟิวเจอร์บอร์ดเป็นไม้ นะคะ จะ ลักษณะของชิ้นงานเนี่ย มันจะถูกแยกออกเป็นสองชิ้น แบบนี้นะคะ ตัวที่ซ้อร่องแล้ว อย่างนี้ กับตัวประกบบน ซึ่งก็หน้าตาจะเหมือนกับตัว อันนี้ อ่า เหมือนกัน เห็นไหมคะ อันนี้เป็นขนาดของริบบิ้นเบอร์เก้า แล้วเวลาที่เราใส่เนี่ย ที่ตัดริบบิ้นไม้เนี่ย เราจะประกบอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะสอดใบมีดเข้าไปแทนด้านนี้ นะคะ ก็ใช้งานได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่เราใส่ตัวริบบิ้นเข้าไป ตัว ล็อก ที่เป็นเหลี่ยมแบบนี้ มันจะกดให้ริบบิ้นแนบกับตัวฐาน นะคะ ริบบิ้นเราก็จะไม่เลื่อนหลุดออกจากราง แล้วก็ จะแบ่งได้ตามจำนวนช่อง แล้วก็ขนาดของช่องที่เรากำหนดไว้ โอเคค่ะ ก็ลองไปทำดูแล้วกันนะคะ ถ้ามีอะไรอยากสอบถามเกี่ยวกับวิธีการทำเนี่ย ก็ สอบถามได้ที่เพจดอกบุญของเรานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ